สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาจะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนกับเซลล์
อืม
นะครับ
เซลล์ออกไปขายของให้กับลูกค้าเงี้ยเหรอ
ภาษานักการตลาดมันเรียกว่า CLV
อืม
Customer Lifetime Value
การทำให้เขาซื้อเป็นออเดอร์แรกอันนี้คือสิ่งที
ออเด่อร์แรกสำคัญสุด
ยากออเดอร์แรกสำคัญสุด
ครับผมแพมเป็น Customer Data Platform
ครับ
ที่เราทำสิ่งนี้แหละ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการหมาล่าเทคนะครับ กับผมนะครับพงษ์นักสื่อสารเทคโนโลยีนะครับ กับพี่ฮาร์ด
ครับสวัสดีครับผมฮาร์ดนะครับ
ครับผม ลืมหน้าที่ตัวเองไปนิดนึง
อันนี้เป็น part 2แล้วพี่พงศ์
เออ
part 2แล้วเดี๋ยวเรากำลังพูดถึง AI 6 ตัวที่ธุรกิจสมัยนี้ต้องมี
ใช่
แล้วเมื่อ part ที่ 1 เราพูดไปแล้วนะหนึ่งคือ AI ที่ใช้ในการเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นที่การ get ไอเดียใหม่ๆของ AI แล้วก็
อืม
AI ตัวที่ 2 คือ AI ที่ช่วยในการเฝ้าระวังสิ่งผิดปกติหรือความผิดปกติของ
ใช่
ข้อมูลหรือของอะไรที่เราใช้อยู่เช่นแบบว่าการซื้อโฆษณามีการใช้เงินผิดปกติไหมมีการ
ครับผม
ซื้อของผิดปกติไหมอะไรประมาณใช่ไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่3เนี่ยเอาไว้ในการเป็นคลังความรู้ขององค์กรภายใน
ใช่ใช่สำหรับพนักงานใหม่เข้ามา
ที่ ใช่ทั้งพนักงานใหม่และพนักงานเก่าสามารถมา
จะได้มา search ได้
search หรือว่าสามารถมาปรึกษา
ครับ
ในเกี่ยวกับองค์ความรู้ที่เรามีข้างในได้จะได้แบบว่าสามารถสตาร์ทได้หรือแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะ
โอเค หรือว่าเราเรียกเขาว่าเทรนเนอร์แล้วกัน
เทรนเนอร์
เขาเป็นเทรนเนอร์ให้
เป็นเทรนเนอร์ประจำบริษัทเป็นโค้ช
เป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ครับ
โอเคคราวนี้พอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันยังขาดอีก3ตัวเชียวเหรอมันมีอะไรบ้าง3ตัวถัดมาเนี่ย
ครับ ครับ
พี่พงศ์
อีก3ตัวเนี่ยมันเป็น3ตัวที่เราบอกว่ามีใช้งาน AI มาสักระยะหนึ่งแล้วกับภายในองค์กรแล้วเกิดความกล้าหาญขึ้น
อืม
<laughs> เรากล้าหาญที่จะเอา AI ที่เรามีเนี่ยไปใช้กับลูกค้าบ้าง
อ่า
นะครับดังนั้น ตัว สมองอัตโนมัติเนี่ย หมายเลข4จนถึงหมายเลข6เนี่ยนี่เหมือนกับดราก้อนบอลนะ
อืม
หมายดราก้อนบอลมีหมายเลข18หมายเลข16อันนี้หมาย
<laughs> เขามี2คนแล้ว
อันนี้หมายเลข4
เออเลขสี่อะ
หุ่นยนต์อัตโนมัติหมายเลข4เนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาจะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนกับเซลล์
อืม
นะครับ
เซลล์ออกไปขายของให้กับลูกค้าเงี้ยเหรอ
ใช่เซลล์มีหน้าที่ขายของให้ลูกค้านะครับมีหน้าที่รู้ใจลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร
อ่า อืม อืมอืมอืมครับ
ครับในการเป็นเซลล์เนี่ย มันมีอยู่2แบบเซลล์ทุกวันนี้มันมีอยู่2แบบ
ครับ
ครับแบบแรกคือเซลล์ที่เป็น ไม่ใช่มนุษย์กัน
อืมครับ
ไม่ใช่มนุษย์คือเป็นdevice เราเรียกว่า device device มันคืออะไรนะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์เช่น
แปลว่าอะไรล่ะ device เซลล์แบบ device
ยกตัวอย่างแล้วกัน
เออครับ
พี่อาร์ตเคยไปกินแบบซูชิโร่อะไรอย่างเงี้ยไหม
อืมครับ
ซูชิโร่เนี่ยพี่อาร์ตพอนั่งปุ๊บเนี่ยพี่อาร์ตสั่งกับ
อ๋อมันมีแท็บเล็ต
มันมีแท็บเล็ตอยู่ตัวหนึ่งใช่ป่ะ
ที่เราสามารถสั่งได้สักพักหนึ่งมันจะไหลมาตามทางปื๊ดออกมา
พี่ ถูกไหมไอแท็บเล็ตตัวนั้นน่ะมันคือ device
อืมครับ
คราวนี้ device ตัวนั้นน่ะทุกวันนี้มันเป็น device แบบไม่มี AI
อืม
มันก็เป็น device ที่ทุกคนเข้าไปมันก็เหมือนกัน
ก็คือแค่การบอกว่าฉันลูกค้าเอาอะไร
อืม
แต่ไม่เคยบันทึกหรือไม่เคยเรียนรู้หรือเปล่า
อ่ามัน
คำว่าไม่มี AI แปลว่าแบบนี้ไหม
มันไม่ได้เรียนรู้ใช่ไหมคือว่ามันไม่ได้ฉลาดอ่ะมันเป็น device ธรรมดาทีนี้ผมสมมติพี่ฮาร์ดไปนั่งที่ซูชิโร่
เออ เออครับ ครับ
พี่ฮาร์ดกดเครื่องนั้นนะทุกครั้งที่พี่ฮาร์ดจะสั่งพี่ฮาร์ดอยากจะกินแซลมอนพี่ฮาร์ดก็ต้องแบบเลือกไปที่เมนูแซลมอน
ใช่
มันต้องแบบมี tab มีอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วความยากคือเราจำไม่ได้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เราอยากกินอะมันอยู่ตรงไหนเราใช้วิธีการหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆซึ่งบางครั้งมันจะไปซ่อนอยู่หลัง
ถูกไหม ถูกไหม ใช่ไข่ปลาแซลมอนจะต้องคลิกเมนูนี้แซลมอนคลิกเมนูนี้พี่ฮาร์ดชอบอะไร
ๆเออ ผมชอบที่มันมีชีสทุกอย่างที่มันมีชีสวางข้างบนอ่ะผมชอบเลยครับ
ใช่ไหม มันจะดีไหมถ้าเกิดไอ้ทุกอย่างที่พี่ฮาร์ดชอบแบบมันขึ้นมาหน้าแรก
มันนั่งปุ๊บเนี่ยพอเราบอกว่าเราเป็นใครเนี่ย เมนูที่มีชีสจะอยู่แรกๆเลย
ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปก่อนเดี๋ยว
เออ
แล้วบอกว่าไอ้ที่พี่ฮาร์ดเคยสั่งมามันเรียนรู้แล้ว
อืมครับ
ว่าพี่ฮาร์ดเป็นคนที่ชอบเมนูที่มีชีส
ที่สำคัญคือเรียนรู้รายบุคคลด้วยเนาะ โอ้สุดยอดเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ไหมแล้วรับรองว่าพี่ฮาร์ดสั่งเยอะขึ้นเชื่อป่ะล่ะ
ใช่ครับเออใช่ครับ
ใช่ไหมถ้ามันขึ้นมากองตรงจุดนั้นอ่ะ
หรืออย่างน้อยมีเมนูที่เปิดตัวใหม่แต่คิดว่าเราจะชอบ
ใช่
เออก็สามารถแบบว่ามาขึ้นให้เราเห็นได้
บางทีไม่ต้องเปิดตัวใหม่หรอกพี่ฮาร์ดอาจจะยังไม่เจอเมนูบางอย่างที่พี่ฮาร์ดบอกว่า
เออเออเออ
คนที่ชอบกินชีสเนี่ยเขาชอบที่เมนูนี้ด้วยคนอื่นนะ
อืม อ่า
แต่ว่าพี่ฮาร์ดอาจจะไม่รู้ว่าเมนูนั้นนะมันสำหรับคนกินชีส
อืมเพราะมันเป็นการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เฉพาะเราแต่ว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับเรา
อืม
ที่เขาก็ กินชีสกันอยู่ทั่วไปก็จะมีเมนูนึงเนี่ยที่คนก็กินกันเพียงแต่เหลือแค่เราเนี่ยที่ยังไม่ค่อยสั่งไม่เคยสั่งใช่ไหมเออ
ใช่ เออ อ่า อ่า ใช่ไหมมันก็แนะนำให้ได้พี่ฮาร์ดอ๋อเจอเมนูใหม่เมนูนี้ฉันชอบกินใช่ไหม
ดีครับ แนะนำให้ได้เออ อืม อืมใช่ใช่ใช่ครับไอ้ยนี่ดี
เออ ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้นสมมุติว่าเอาซูชิโร่ต่อนี่แหละ
เออครับ อืมครับ
ว่าพี่ฮาร์ดจำได้ไหมว่าพี่ฮาร์ดมีคะแนนในซูชิโร่เท่าไหร่อยู่ตอนนี้
โอ้ผมน่าจะไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำ
เออ
น่าจะกินอย่างเดียว
ใช่ไหม
เออ
จริงๆแล้วอ่ะเรามี point อะไรอย่างงี้นะเพราะว่าเขามีระบบอะไรที่เรียกว่า
เออครับ
CRM เนาะ
CRM อ่าครับ
ใช่ไหมเรามี point เรามีอะไรซึ่ง point พวกนี้มันสามารถถ้าคุณกินเยอะขึ้นอีกนิดนึง
อืมอืม
point คุณจะถึงแล้วคุณสามารถได้สิ่งนี้
อ๋อเชียร์มีเด็ก cheer up ด้วยเหรอ
มีเด็กเชียร์มีเด็กเชียร์ ถ้าคุณมันมีเบียร์ด้วยถ้าคุณกินเบียร์
เออดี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 
เราจะเรียกว่าตำแหน่ง นี้คือ AI เชียร์เบียร์
อ่า ได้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 ไอเสียชุดเสียเชียร์เสีย
เชียร์
มันพูดยากเชียร์ซูชิอ่า
AI
โอเคข้ามเราข้ามคำนี้ไป
เซียชู
เสียซูชิ
เชียร์ซูชิ
อ่าอ่าอ่า
โอเคก็แต่ว่าถ้าพี่ฮัท ซื้อสิ่งเนี้ยปกติแล้วพี่ฮัทกินชีสเนี่ยก็สั่งแค่สอง
อืม เออครับ
พอพี่ฮัทกดสองปุ๊บหนึ่งสองปุ๊บบอกเลยว่าถ้าสั่งสี่อ่ะพี่ฮัทจะได้
อืมอืม
point ขนาดนี้เลยนะ
อ่า ได้ผลนะก็ได้ผลนะ
ถูกไหม พี่ฮัทก็ก็ดีนะก็ดีนะเราบอก
นี่ครับ
point ก็เห็นอยู่ว่าแลกอะไรได้
อืมอืมอืมครับเฮ้ยดีนะดีครับดีดีดี
ใช่ไหมดีใช่ป่ะ
ดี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 ในมุมของลูกค้าด้วยไม่ได้ดีในมุมของคนขายอย่างเดียว
อืม consumer ด้วย
อ่าครับ
consumer ก็ดีเนี่ยเพราะว่าก็รู้สึกว่าเขารู้ใจเราดีใช่ไหมแน่นอนว่ายอดขายเพิ่มขึ้นแน่
เออ ใช่ใช่ใช่ อืมครับ
อันนี้เราเรียกว่า self ordering device นะซึ่งมันไม่ใช่แค่ที่อยู่ที่โต๊ะนะทุกวันนี้ที่เราใช้แอปกันมันก็ลักษณะเดียวกันนะ
อืม อืม อ่
ใช่ไหมถ้าเราย้ายจากที่โต๊ะมาอยู่ที่แอป
ครับ
แล้วแอปมันรู้ใจเรามากขึ้น
ทุกวันนี้แอปเป็นอยู่แล้วแต่ว่าร้านที่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแอปหมายความว่าแอปที่เราใช้ซื้อของทั่วไปอ่ะเราจะเห็นอยู่แล้วว่าสินค้าที่เราชอบมันมักจะอยู่ในหน้าแรกๆแอปเป็นอยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับครับโอเคทีนี้อันนั้นคือแอปคือ
ครับ
Self Ordering Device คราวนี้มันมี อีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าคุยกับลูกค้าอยู่เช่นแบบว่าลูกค้าทักมาซื้อปุ๋ยพี่ฮาร์ดอ่ะ
เออ
แล้วมีแอดมินคนหนึ่งตอบ
อืมครับ
พี่ฮาร์ดแอดมินคนนั้นน่ะถ้าเขารู้จักลูกค้ามากขึ้น
ครับ
หรือว่าลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าเดิมลูกค้าใหม่เคยซื้อปุ๋ยประเภทนี้
เออ
ปลูกพืชประเภทนี้คิดว่าคนนั้นจะปิดการขายได้ดีขึ้นไหม
อืม ก็ดีขึ้น ดีขึ้น
ดัง นั้นเมื่อใดก็ตามแต่ที่ลูกค้าทักเข้ามาที่แอดมิน
ครับ
แล้วแอดมินเนี่ยมันมี AI อยู่ตัวหนึ่งที่คอยบอกว่าลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำนะ
อืม
เคยซื้อปุ๋ยตัวนี้ไปแล้วนะ
อืมอืม
เขามีปัญหานี้นะเขา ปลูกพืชชนิดนี้เลี้ยงสัตว์ชนิดนี้นะ
ครับ
ไอเซลล์คนนั้นก็สามารถมีเปอร์เซ็นต์ในการปิดการขายได้เยอะขึ้น
อันนี้กำลังจะบอกว่าการขายในประเภทที่แชทกันระหว่างเรากับคนขายถูกไหมแล้วในฝั่งของเราก็คงแชทด้วยทั่วไปที่เราแชทนี่แหละแต่ว่าฝั่งคนขายเขาคงจะมีจอที่ถ้าสามารถบอกได้ว่าลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรมาก่อน
อืม อืม
เซลล์คนนั้นก็จะเรียกว่าบริการลูกค้าคนนี้ได้ถูกใจยิ่งขึ้น
อ่าครับผมก็แนะนำเลยว่าควรจะต้องพูดประโยคนี้
อืม
ควรต้องขายสิ่งนี้เพิ่มควรต้อง
ครับ
upsell สิ่งนี้
เพราะว่าความยากก็คือเซลล์ก็จะจำลูกค้าแต่ละรายไม่ค่อยได้หรอกเพราะเยอะมาก
โอ้ทักมานี่วันหนึ่งแบบ6,000 7,000 ไลน์เข้ามาใช่ป่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญคือบางทีเซลล์ก็มีการสลับกันด้วยไม่ได้คนเดียวเสมอไป
ถูกต้อง
สลับไปสลับมา
ครับ
ก็ยังจะคงจำลูกค้าคนเดิมได้ไหมถ้าสลับเป็นคนใหม่มาแล้วอย่างนี้
ครับผม อ่าครับผม
ครับ
และนี่แหละคือ AI ตัวที่เบอร์4
เบอร์สี่
ที่เป็นเซลล์
เป็นเซลล์
คอยช่วยในการรู้ใจลูกค้ามากขึ้น
โอเคเรามาเจอแล้วสี่ตัว แล้วเรายังจะต้องการอะไรอีกเหรอตัวที่ห้าตัวที่หกเนี่ยเริ่มจากตัวที่ห้าก่อนพี่พงศ์เราต้องการอะไรอีกอ่ะ
โอเค number 5 นะครับ AI number 5 เนี่ย เมื่อสักครู่นี้ AI number 4
อืม
อ่ะมันรอลูกค้ามาหาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถูกปะมันรอลูกค้ามาที่ร้านแล้วค่อยมาแบบว่ากดสั่งอาหาร
อืม ใช่
มารอลูกค้าทักเข้ามาก่อนเราถึงจะค่อยตอบว่าเขาน่าจะชอบการสิ่งนี้นะ
ใช่ใช่ อืมอืมครับ
ทีนี้ AI ตัวเนี้ยมันเป็น AI สายรุก
อืม
มันเป็น AI สายรุกมันเป็นนักการตลาด
แต่ไม่ใช่สายลับ
ไม่ใช่สายลับ
<laughs> ต่อต่อต่อเดี๋ยวจะไปไกลเดี๋ยวไปไกล
AI เบอร์ 4เป็นสายลับเบอร์5เนี่ยเป็นสายรุกนะครับ
<laughs> โอเค
คือมันจะไม่ได้รอลูกค้าเข้ามา
อ่าครับ
เวลาที่
มันจะขับรถออกไป <laughs> ขับรถไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะไม่ถึงขั้นขับรถถ้ามันขับรถได้ในอนาคตอาจจะขับรถไป
อ่า อ่าโอเค
อ้าวไอ้อันนี้อาจจะแบบว่าเป็นอีกตอนนึงเลยนะครับ <laughs> การที่ AI ขับรถหาลูกค้า
เข้ามาเรื่องเดิมก่อนเดี๋ยวจะไปไกล
แต่ว่าไอ้ AI number 5 เนี่ยมันจะดูแลลูกค้าตลอดช่วงชีวิต
อืมครับ
เพราะว่าลูกค้าเวลาที่เขามาซื้อสินค้าเราแล้วเขาไม่ได้มาซื้อกับพี่ฮาร์ทที่เดียวเราก็จบไป
อืม อืมครับ
อย่างเช่นมาซื้อปุ๋ยอย่างเงี้ยเขามาซื้อปุ๊บปุ๋ยหมด
ครับ อ่า
เขาก็ต้องมาซื้ออีกใช่ไหมปุ๋ยหมดมาซื้ออีกมาซื้อซ้ำ
ครับ ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่เราต้องการจากลูกค้าคือเราต้องการลูกค้ามาซื้อซ้ำกับเราเรื่อยๆใช่ไหมครับหรือที่เราเรียกว่าเราภาษานักการตลาดมันเรียกว่า
อืมครับ ใช่
CLV
อืม
Customer Lifetime Value
อ่าครับ
ที่บอกว่าลูกค้าคนหนึ่งตลอดช่วง
ช่วงอายุ
ชีวิตที่เขาเป็นไม่ใช่ช่วงอายุเขาเลย
เป็นลูกค้ากับเรา
ช่วงอายุที่เขาเป็นลูกค้าเรา
อ่าครับครับซึ่งมันอาจจะเป็นช่วงเดียวกัน
นะครับเขา <laughs> ใช่
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเกิดว่าช่วงอายุลูกค้ากับช่วง
<laughs> อ่า
ซึ่งบางอาชีพมันก็เป็นแบบนั้นนะ
อ่าใช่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 
ใช่ไหมอย่างเช่นประกันอย่างเงี้ย
เออครับ
นะครับดังนั้นเราอ่ะต้องการที่จะให้เขากลับมาซื้อซ้ำให้ได้มากที่สุด
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าลูกค้าในแต่ละ stage มีความแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นเราก็จะดึงสมมติว่าเราดึงข้อมูลลูกค้าเข้ามาว่า
ครับ
ลูกค้าคนนี้เพิ่งจะเข้าร้านเราครั้งเดียวเอง
อืม
เพิ่งจะสมัครสมาชิก
อืมครับ
อันนี้เป็นวันเกิดที่เขาใส่เข้ามา
อืม
อันนี้คือสินค้าที่เราซื้อเราข้อมูลเนี่ยใส่เข้ามาที่ตรงกลางแล้วเราให้ AI ตัวนี้เป็น AI มีนาฬิกาอีกแล้ว
อืม
น้อง AI มีนาฬิกาอีกแล้วแล้วก็ทุกๆวัน
เออครับ
ทุกๆวันเขาจะแบบว่าดูนาฬิกาวันนี้เขาก็เข้าไปดู Data ของลูกค้า
ครับ
ว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่ควรต้องทำยังไงกับเขา ก็แบ่งเลยกลุ่มในลูกค้าใหม่
ครับ
ลูกค้าใหม่ควรต้องทำไงครับ
ลูกค้าใหม่ก็อาจจะเสนอสินค้ายอดฮิตก่อนละกันเพราะว่ายังไม่รู้เขาต้องการอะไรยอดฮิตคือดูจากที่เราขายดีๆอ่ะ
ครับผม
ครับ
ลูกค้าใหม่ เสนอสินค้าที่ฮิตๆเพราะเพื่อต้องการรู้จักเขาให้มากขึ้น
ใช่หรืออาจจะให้คูปองอ่ะคุณเป็นลูกค้าใหม่นี่เป็นคูปองสำหรับลูกค้าใหม่นะ
พิเศษหรือว่า
พิเศษ
เราอยากเขาซื้ออีกสักชิ้นหนึ่ง
อืม
ซื้อชิ้นที่สองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าถ้ายังไม่เคยซื้อเลยซื้อครั้งแรก
อืมเพราะอันนี้ลูกค้าใหม่ปัญหาแรกคือการทำให้เขาซื้อเป็นออเดอร์แรกอันนี้คือสิ่งที
ออเด่อร์แรกสำคัญสุด
ยากออเดอร์แรกสำคัญสุด
ครับผมและที่สำคัญกว่าออเดอร์แรกคือออเดอร์ที่สอง
เพราะเขาอาจจะมาถาม <laughs> เลยสอง และซื้อซ้ำไงและซื้อซ้ำคืออันที่สองเนาะ
และซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำให้เร็วสุดเพราะว่า
อ่า
ถ้าเขาแบบว่าซื้อบ่อยๆปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่า ซื้อง่ายขึ้น
อืมครับ
ใช่ไหมแบบว่าบางทีอาจจะยังไม่ได้ใส่ข้อมูลบัตรเครดิต
อืมอืม
มาครั้งที่สองปุ๊บใส่ข้อมูลบัตรเครดิตแล้วก็ซื้อง่ายขึ้นใช่ไหมทีนี้
อืมครับ
พอรู้ว่าเป็นลูกค้าใหม่แล้วทำให้เขามาซื้อซ้ำแล้ว แล้วถ้าลูกค้าที่เคยซื้อซ้ำเป็นประจำล่ะเช่น
อืมครับ
พี่ฮัทเอาแบบว่านี่ดีกว่าพิซซ่าดีกว่า
พิซซ่าก็ได้อ่ะ
พิซซ่าเนอะ เกิดว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาชอบพิซซ่าเนี่ยเขามาร้านพี่ฮาร์ทเนี่ยทุกเดือนเลย
ครับ
เดือนหนึ่งจะต้องกินพิซซ่าสัก3 ครั้ง
อืม
แล้วก็มกราก็3 ครั้งกุมภาก็3 ครั้ง
อืม
มีนาก็3 ครั้งจนถึงเนี่ยมิถุนาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ วันนี้เหรอ20
20
20กว่าละ
20 กว่าๆแล้วยังไม่มาเลย
เออ ครับ อืมแต่ว่า
พี่ฮาร์ทเป็นห่วงเขาปะ
อาจจะ
เป็นห่วงเขาก่อนแล้ว
เขาอาจจะเลิกกินไปแล้วหรือเปล่านะ ถ้าคิดในแง่ดีเขาอาจจะอยากกินอย่างอื่น เออ
หรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาวะ
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
อยู่ดีๆก็หายไปว่ากินทุกๆเดือนละ3 ครั้ง
เออเออ เออเออ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืมครับ
เราจะเป็นห่วงหรือยังไงก็ตามแต่เราก็อาจจะเตือนเขานิดนึง
ไม่ว่าเราจะเป็นห่วงแบบไหนเราก็จะส่งคูปองไปก่อนนี่คือคูปองที่เราเป็นห่วงคุณเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เราส่งไปก่อน
อ๋ อ
ตอนนี้เราบอกว่ามีเอาจริงๆนะไม่ต้องโปรโมชั่นยังได้เลยนะ
อืมครับ
แค่บอกเขาว่าตอนนี้เรามีแบบว่าพิซซ่าแบบเอาแบบที่เขาชอบอ่ะ
ตามฤดูกาลนะ
ตามฤดูกาลส่งไปบอกเขาอ่ะ
ก็ได้เออครับ
แค่ถ้าเขาชอบขนาดนั้นเขาเห็นปุ๊บ
อืม
ก็บอกว่าสามารถดึงดูดเขากลับมาได้ละ
อืมครับ
ใช่ไหมเพื่อทำให้เขายังคง
ใช่ใช่
repeat purchase กับเราไปเรื่อยๆ
อืมจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยถ้าเรามองในภาพใหญ่ภาพรวมเนาะ ถ้าลูกค้าถ้าเป็นสินค้าประเภทที่เป็นลูกค้าเราระยะยาวไปเรื่อยอย่างเช่นพิซซ่าพิซซ่ามันเป็นอาหารที่สามารถ กินอยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแบบเราอายุมากขึ้นก็ยังอาจจะยังคงกินอยู่ใช่ไหม
ใช่ ครับ
ผมคิดว่า ลูกค้าก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะ
อืม
ในแต่ละช่วงอายุของเขาเกิดสมมติว่าเขามาเป็นลูกค้าแรกๆเราอาจจะอายุ 15ใช่ไหมก็อาจจะกินอีกแบบนึงเอาอาจจะจัดเต็มชีสเต็มๆเลยเพราะว่าอายุ15เขาต้องการพลังงานถูกไหมแต่พอเมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยใช่ไหม
อ่าครับ ครับ ครับ อ่าครับ เช่นเขามีลูก
อ่ะเขามีลูก
ถูกป่ะเรารู้ว่าเขามีลูกใช่ป่ะเราก็แบบว่าส่งพิซซ่าสำหรับเด็กไปอย่างเงี้ย
ใช่ เขามีลูก มันจะมีรสชาติบางอย่างที่สำหรับเด็กอายุ8ขวบ9ขวบกินได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะ เอาแบบว่าถ้าเขาพาลูกเขามาเขาเริ่มสั่งพิซซ่าสำหรับลูกเขาเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าอ๋อลูกเขาชอบแบบนี้นะ
ครับ อ่า
ใช่ไหม
เราไม่ต้องถามตรงๆก็ได้
ถูกต้อง
เราใช้การแบบว่าดูข้อมูลอื่นๆประกอบไปด้วย
อ่า
เออ
นั่นแหละนั่นแหละคือการเพิ่ม CLV แหละและนี่ก็คือ
อืมครับ
AI number 6
number
number 5
five number five
number 5 งงตัวเลข
โอเค อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวที่หก
AI number 5 ที่แบบว่าคอยรู้ใจลูกค้าในฐานะนักการตลาดเป็นแบบเรียกลูกค้ากลับมาใช้บริการที่ร้านเรา
ครับ โอเค
ครับผม
ครับ เราไปกันแล้ว5ตัว
ครับ
เราเหลือตัวสุดท้ายละอันนี้คือปลายทางที่ฉันรอเธอที่สุดก็จบตรงนี้แล้ว
ครับ <laughs> ครับ number 6 ตัวนี้
Number six
number 6สมองกล number 6 เนี่ย มันมีหน้าที่ในการช่วยเพิ่มยอดขาย
อ่า
วิธีการเพิ่มยอดขายสมมติพี่อาร์ตเปิดร้านขายปุ๋ยมาร้านขายปุ๋ย
เพิ่มยอดขาย ครับ ครับ กลับไปกลับมาเนี่ยเราทำถ่ายธุรกิจละ
ก็จะได้แบบว่า ผู้ฟังมีหลายธุรกิจ
อ่าครับ
เราจะได้แบบว่าเอาไป apply ใช้ได้
เพิ่มยอดขายก็คือ cross sell up sell หรือเปล่า
จริงแล้วไอ้ตัว cross sell up sell เนี่ยไอ้ number 5 มันทำได้
อ่า
number 4 ก็ทำได้
อืมครับ
วิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการเพิ่มยอดขาย สมมติพี่อาร์ตมีร้านสาขาเดียว
ครับ
ถ้าพี่อาร์ตอยากจะขายได้มากขึ้นง่ายๆเลย เปิดอีกสาขาหนึ่งใช่ไหมเปิดอีกสาขาหนึ่งก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม
ก็เปิดอีกสาขาหนึ่งอ่าใช่ใช่
distribution channel
อ่าครับ
ใช่ไหมก็เปิดอยู่ที่กรุงเทพก็ไปเปิดสมุทรปราการเปิดสมุทรสาครก็ไปเปิดเรื่อยๆ
อืมครับ
ใช่ไหมหรือว่าการที่เราเปิดออฟไลน์อยู่ดีๆ แล้วก็เปิดออนไลน์
อืมครับ
ใช่ไหมขายออนไลน์ ในการเพิ่มช่องทางในการขายเนี่ยมันทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นเสมอ
อืมใช่
ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคดังนั้นเราก็ลองมาคิดว่า ถ้าเกิดว่ามันมีช่องทางในการขายที่เป็น AI ล่ะ
อืม
ยกตัวอย่างเนี่ย
ครับ
ช่องทางการที่เป็น AI คือเอาจริง ๆ แล้วอ่ะมันเริ่มต้นมาจากการที่ ผมอ่ะไปแชทกับ ChatGPT แล้วก็ ลองผมต้องการที่จะ ถามว่า โคมไฟแบบไหนถึงจะมาติดที่หน้าบ้านได้ แล้วมีฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด
อืม อืมอืมอืมครับ
ลักษณะนี้ผมก็ถามเขาก็ถามผม วันเดือนปีเกิดเป็นยังไง
อืม
เราก็จะใช้สูตรไหนในการดูนะ
อืม
เพราะว่าคุยกันไปคุยกันมามันก็สรุปออกมาได้ ว่าโคมไฟประเภทนี้แหละที่คุณควรจะใช้
อืม อืมเหมือนเซลล์คนหนึ่ง ที่เป็นเซลล์ AI นั่นเองถูกไหม
ใช่
อืม
เรามองว่ามันเป็นเซลล์แต่มันเป็นเซลล์ที่แบบว่า เป็นเซลล์ที่รู้เรื่อง
ครับ
ที่เราต้องการจะรู้ก่อนที่เขายังไม่ได้จะขาย
อืมครับ
ใช่ไหมเราอะรู้ว่าโคมไฟแบบไหนเหมาะกับเราเราอาจจะยังไม่ได้อยากจะซื้อโคมไฟก็ได้
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่เขาเป็น คนที่ให้คำแนะนำ
อืม
แล้วเขาสามารถปิดการขายได้ด้วยถ้าเราอยากจะซื้อกับเขา
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
พี่ฮาร์ดเวลาที่พี่ฮาร์ดต้องพี่ฮาร์ดเคยแบบว่าดูเบอร์สวยเหมาะกับตัวเองอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยเมื่อก่อนก็เคยดูนะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังใช้คงใช้เบอร์เดิม
เออแสดงว่าพี่ฮาร์ดแบบว่าไม่ได้คนที่แบบว่าเชื่อเรื่องตัวเลขป่ะหรือว่าเชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออเราไม่อาจเชื่ออะไรมั้ง
อ่า
ผมจะได้ยกตัวอย่างให้ถูก
นี่ขนาดคุณพูดผมยังไม่เชื่อเลยผมจะเชื่ออะไรมั้งไม่ใช่นั้น
เออเอาละพี่ฮาร์ดถาม AI เรื่องอะไรมั่ง
อาจจะถามถึงสิ่งเกี่ยวกับสินค้าที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดเรามากเพราะว่าอย่างเช่นอาหารแมวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเลี้ยงมานานเราก็มีองค์ความรู้ที่ก่อนหน้านี้เราคงถามเจ้าของร้านแหละ
อ่า อ่าครับ
ก็คงถามกันจริงๆแล้วก็อาจจะเก็บความรู้สะสมไปเรื่อยๆแต่สมมติว่าวันหนึ่งไปซื้อของที่เราไม่เคยรู้เลยล่ะ
เออ
เช่นแบบว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าบางตัวที่เราไม่รู้ว่ามันจะต่อเข้ากับบ้านเราได้ยังไงอย่างเงี้ย
โอเค
มันก็ต้องถาม
เพราะ ก็ต้องถามถูกป่ะก็ต้องแบบว่ามันเหมือนว่ามีคนที่คอยให้คำแนะนำในสินค้าตัวนั้น
เออ ใช่
เออ
ในที่เราไม่สามารถเราเรียกว่าอะไรนะเราไม่มีองค์ความรู้เหล่านั้นมากพอเราไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้
โอเคอ่ะสมมติพี่อาร์ตถามเรื่องเกี่ยวกับ ถ้าฉันบอกว่าเป็นบ้านขนาดนี้มีจำนวนคนเท่านี้แล้วฉันอยากจะได้ตู้เย็น
อืม อาจจะมีความต้องการเฉพาะด้าน
อ่า
เช่นเก็บนมแม่ นะเก็บนู่นเก็บนั่นเก็บนี่
เก็บผักและเก็บอาหารแมวได้ด้วย
อ่าใช่ใช่มันก็จะมี
อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอ่ะเขาก็จะคุยกับเราเนอะเราก็แนะนำมาสมมติว่าแนะนำมาแล้วตู้เย็นควรเป็นแบบนี้
อืม
พี่อาร์ตอยากจะซื้ออ่ะพี่อาร์ตลองถามมันต่อดิถ้าฉันต้องการซื้อ
อืม อ่าเอามาสักหลายๆยี่ห้อแล้วมาดูเปรียบเทียบกัน
เออ ใช่ไหม
ใช่
AI มันจะเริ่มสะอึกตรงนั้นแหละ
เออครับ
เออมันจะเริ่มแบบว่าพาไปต่อไม่ได้
อืม
เออมันจะเริ่มจบเพราะว่ามันก็อาจจะแนะนำมาแหละว่าร้านนั้นร้านนี้มี
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามันก็บอกว่าให้ compare ราคามันก็จะเริ่มงงๆแล้ว
อืม
เออ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถ ทำให้ AI ตัวนั้นมันสามารถแนะนำสินค้าแล้วพอเราชอบเราอยากได้อันนี้ใช่ไหมเราก็บอกว่าเออฉันอยากได้อันนี้แล้วแหละที่ราคานี้แล้วแหละ
ครับ ครับ
ช่วยซื้อให้ฉันเลยได้ไหม
อืม
เออแล้วมันก็ไปซื้อมาให้เลย
อืม
ไปตัด เอาบัตรเครดิตเราผูกไว้อยู่แล้วใช่ป่ะตัดบัตรเครดิตเราเลยบอกว่าต้องการให้ส่งวันไหน
ย้อนกลับมาเมื่อกี้พี่พงศ์บอกว่ามันจะเริ่มงงๆขอขยายความหน่อยว่ามันเริ่มงงๆแปลว่าอะไร
เออ เพราะว่ามันไม่มีข้อมูล
อ๋อ
ใช่ไหม
มันเหมือนกับที่เราแชทกับ GPT ทุกวันเนี้ย
อืม
มันมีข้อมูลแหละแต่ข้อมูลมันไม่ได้แม่นยำมันเป็นข้อมูลอะไรก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้
ถูกต้องใช่ไหม
ที่เราถามมันบางทีอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ในคลังของเราที่อยู่ด้านหลังก็ได้
ถูกต้อง
อ่า
เออแต่ถ้าเราเป็นแบบว่าร้านขาย โคมไฟที่ทำให้โชคดี
อืมครับ
ดังนั้นเรามีข้อมูลเกี่ยวกับโคมไฟทำให้โชคดีอยู่แล้ว
อืมครับ
ดังนั้นเวลาที่มีคนมาถามเราก็ถามเรื่องนี้เราสามารถให้ข้อมูลได้ตรงกับที่เขาต้องการ
อืม
เมื่อเขาต้องการจะซื้อเลยเราก็บอกว่าเออสิ่งเนี้ยมันเหมาะกับคุณนะเออในราคานี้
อืม อืม
แล้วคุณก็มีโปรโมชั่นตัวนี้อยู่ด้วย
ครับ อืม
คุณต้องการซื้อเลยไหม
ครับ
ซึ่งแน่นอนถ้าเราอยากได้
เออครับ
เราก็จะซื้อเลย
อ๋อโอเคแปลว่าจริงๆแล้วมันก็คือ AI ที่เหมือนที่เราแชทอยู่ทุกวันนี้แหละเพียงแต่ว่าเราไปทำให้มันตอบเฉพาะสินค้าที่มีในคลัง แล้วก็รู้ข้อมูลสินค้าของทุกๆตัวที่อยู่ในคลังเรารวมถึงรู้ราคารู้ฟีเจอร์ต่างๆนานาที่สามารถ ผู้ใช้สามารถมาถามได้โดยตรงแล้วนอกจากถามแล้วยังขอให้เอาสินค้าเนี่ยไปหน้าชำระเงินได้อีกต่างหากใช่ไหมอืม
ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องไปหน้าชำระเงินเลยชำระตรงนั้นแหละ
เออครับ
เออแล้วก็ว่าคุยกันเลยว่าจะมาส่งกี่โมง
เอออ๋อสามารถนัดอย่างอื่นได้ด้วยนอกจากการถามสินค้า
อืม ใช่ ใช่
นัดการมาส่งนัดการจองเวลาติดตั้ง
อืมแล้วเราก็ไม่ต้องแบบว่าไปหงุดหงิดกับการที่แบบว่าจะต้องแบบว่าไปโทรเข้าไปถามว่าของอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย
อา อืมครับ
เออเราก็สามารถถามต่อจากนั้นได้เลย
อืมๆๆใช่ใช่ครับ
เออใช่ไหมสิ่งนี้มันคือการซื้อสินค้าในอนาคตเลยนะ
ครับ
อืม
ซึ่งเอาจริงๆถ้าสมมติเปรียบเทียบนะปัจจุบันถ้าสมมติเราเอา AI ออกไปเลยปุ๊บจริงๆปัจจุบันก็ทำได้อยู่แล้วนะมันจะต่างจากเดิมยังไงอะ
เออ
ก็อย่างสมมติวันนี้ผมอยากจะซื้อตู้เย็นอย่างที่ว่าผมก็จะสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อลงตะกร้าแล้วก็ชำระเงินแล้วก็ติดตามว่าเขาจะมาติดตั้งได้เมื่อไหร่แล้วมันต่างกันไงของเดิมอะ
ครับ พี่ฮาร์ดผมว่าเป็นเพราะว่าพี่ฮาร์ดอะไม่ได้เป็น gen แบบว่า Gen Z Gen Alpha
เออครับ
เออทุกวันเนี้ย Gen Z Gen Alpha อย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออเขาคุยกับ AI เขาทำทุกอย่างได้ตรงจุดนี้
อืม
ทำไมเขาจะต้องไปคลิก
อืมๆ
register ไป add to cart ไปใส่บัตรเครดิตไปทำอะไรในอีกที่หนึ่งล่ะ
อาๆครับ
เออทำไมบอกว่าตัว AI เนี่ยมันไม่ยอมทำให้จบใน process ของตัวเองไปเลยล่ะ
อืมอ๋อผมคิดอีกได้อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ระบบพวกนั้นทำไม่ได้อะคือว่า
เออทุกวัน อืม
มันถามเรียกว่าอะไรนะ ว่าบางทีเราอยากถามเกินกว่าที่ระบบมี
อืมครับ
เพราะว่าในระบบมันอาจจะมีเมนูอะสมมติการที่ผมซื้อแบบว่าทุกวันนี้ผมซื้อกดตามเมนูมันแต่ถ้าบังเอิญสิ่งที่สงสัยมันเกินกว่าที่เมนูมันมีผมก็เริ่มทำไม่ได้แล้วถูกปะ
อืมใช่
แปลว่า AI มันอาจจะแบบว่ามาช่วยจุดนี้ด้วยนะ
ถูกถูกก็เช่นแบบว่าทุกวันนี้ถ้าเราจะไปซื้อเบอร์โทรศัพท์เบอร์สวยๆอ่ะ
อาครับ
เออเราแบบว่าจะไปคุยเรื่องแบบว่าดวง กับร้านที่ขายโทรศัพท์
อืมครับ
เขาไม่ได้แบบว่ามีความรู้ทั้งสองอย่างนี่
อืม
เออแต่ว่าถ้าตัว AI ที่เป็น expert เรื่องดวงแล้วสามารถขายโทรศัพท์ให้เราได้ด้วยอะ
อืมครับ
เออมันก็สามารถตอบคำถามทั้งหมดของเราได้ที่จุดเดียวเลย
อืม
อืม
ดีครับรวมถึงอาจจะถามข้อมูลที่ลึกกว่านั้นกับสินค้าได้ด้วยนะ
เช่น
อย่างเช่นว่ามันอาจจะมีศัพท์เทคนิคบางตัวของตู้เย็นเนี้ยมีศัพท์เทคนิคแต่ผมไม่แน่ใจว่าศัพท์เทคนิคเนี้ยมันแปลว่าอะไรตัว
อ๋อ
AI จะให้ความหมายเหล่านั้นได้เราจะแบบสามารถที่จะอารมณ์เหมือนกึ่งๆเป็นที่ปรึกษาเราได้ด้วยผมคิดว่านะก็คงจะเหมือน
อืม ครับผม
GPT ที่เรา
ครับ
เคยแชทกันอยู่อะไรเงี้ยเออ
ครับ แล้วนั่นแหละมันคือปลายทางของว่าของการทำการตลาดของการขายเลยนะเพราะว่าพอถึงจุดนั้นปุ๊บอะ
อืม ครับ
มันจะพ่วงกลับมาตั้งแต่ number one ถึง number five ที่เราคุยกันอะ
โอเคงั้นเรามาสรุปตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่6ตัวแรก
เออเข้าไปเป็น feature ของสิ่งนั้นเลย อืม
เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้บริหารหรือผู้ที่ใช้ในการตัดสินใจในการพิมพ์ถามมันว่า
ครับ
ยอดขายของเราเป็นยังไงตัวไหนขายดีสุดหรืออะไรประมาณนี้ตัวที่2เป็นตัวผู้เฝ้าระวังความปลอดภัย
โอเคโอเค อืม
เช่นว่าเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาไหมอะไรประมาณนั้น
เออ
ตัวที่ 3 นี่อะไรนะ
ตัวที่ 3ก็ train พนักงาน
train พนักงานเป็นคลังความรู้
แล้วก็ get feedback พนักงาน
get feedback พนักงานครับ
เพื่อให้พนักงานทำได้ถูกต้องไม่เกิดความผิดพลาด
ครับ แล้วตัวที่ 4
ตัวที่ 4 เป็น sales
เซลล์
sales ความว่า
ก็คือเหมือน device sale เงี้ย
เวลาลูกค้าเข้ามาหาเรา เราสามารถตอบในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
อ่า
รู้ใจลูกค้า
ครับ
แนะนำสิ่งที่เหมาะกับลูกค้าได้
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าไม่ว่าจะเป็น device
อ๋อโอเคตัวที่
ครับ
5
ตัวที่ 5 เป็น marketer ตามลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตามลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำรู้
marketer ทำ CRM อย่างเงี้ยเหรอ
CRM คือการที่รู้ว่าลูกค้าอยู่ใน stage ไหนชอบอะไรแต่เราใช้ข้อมูลตรงจุดนั้นแหละในการตามลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอดช่วงชีวิตลูกค้า
ครับ อืม ครับ อ๋อโอเค โอเคส่วนตัวที่ 6
เป็นช่องทางที่รวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อสินค้าได้จากช่องทางนี้ได้
อ่า โอเคโอ้ยมันน่าสนใจ 6 ตัวคำถามสำคัญถ้า 6 ตัวเนี้ยต้องการจะทำอ่ะผมจะเริ่มทำยังไงทำได้ยังไงอ่ะ
พี่อาร์ตรู้ไหมว่า AI กินอะไรเป็นอาหาร
ยังไงก็กิน เงินมั้งเราต้องจ่ายเงินนี่
ใช่ใช่ใช่นอกจากเงินและไฟฟ้าแล้ว
ไฟฟ้า
การที่ AI จะฉลาดขึ้น AI กิน Data เป็นอาหาร
เออเออครับ
นะครับดังนั้นในการที่เราจะทำได้ทั้ง 6 ตัวที่เราว่ามาเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีข้อมูลของเราให้กับมัน
อืมครับใช่ใช่
ดังนั้น ถามว่าข้อมูลของเราอยู่ตรงไหน
อยู่ทุกที่เลย
ใช่ข้อมูลเราอยู่ทุกที่เลยนะอยู่ในระบบ CRM ในระบบ e-commerce หลังบ้านอยู่ในระบบ BI ของเราอยู่ใน Google Ad อยู่ใน Facebook Ad
ซึ่งตามธรรมชาติแล้วมันก็จะกระจายกันอยู่ตามธรรมชาติเพราะว่าเวลาเราอยากจะทำสิ่งหนึ่งเราก็ต้องให้ทีมงานแต่ละทีมที่ถนัดในแต่ละด้านทำในแต่ละที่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 มันก็จะกระจายกันอยู่โดยธรรมชาติ
ถูก แน่นอนทุก business เป็นแบบนี้
เออครับ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าAI แกก็ตามไปกินทุกที่เลย
<laughs>
มันก็ยากสำหรับ AI นะเพราะว่า
ฮะ น่าจะยังทำไม่ได้ในตอนนี้เราไม่สามารถสั่งได้ไปเอาข้อมูลมาอย่างเงี้ยสั่งไม่ได้
ดังนั้นวิธีการที่เราจะเริ่มต้นอ่ะคือว่าเราก็ต้องมีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งก่อนที่ดูด Data ทุกที่เข้ามาไว้ที่เดียวกัน
อืมอืมครับ
ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้มันถูกเรียกว่า Customer Data Platform
อืม CDP
หรือว่า CDP หรือว่าเราจะเรียกว่า Centralized Data Platform ก็ได้
ครับ
ดูดเข้ามาแล้วเราบอกว่าAI ดู Data ตรงจุดนี้แหละ
อ่า
ให้บอกว่า AI ที่เราจ้างมาเนี่ยทั้ง 6 ตัวเนี่ย
อืมอืมอืม
ดู Data ตรงจุดนี้แล้วเราก็ set up เขาเรียกว่า workflow
อ่าซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่พี่พงษ์ทำอยู่
ถูกต้องครับครับผม มันคือ PAM
<laughs> เออครับ
ครับ PAM เป็น Customer Data Platform
ครับ
ที่เราทำสิ่งนี้แหละ
อืม
ในแต่ละวันเนี่ยที่เราเล่าเนี่ย6ตัวที่เราว่ามาเนี่ยมันคือตัวที่เราวิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับจากสถาบัน
<laughs> มีสถาบันอย่างนั้นเลยเหรอ
AI แห่งสาทร
เอาให้ลงเอาลงให้ได้นะสภาลากไปแล้วเอาลงให้ได้นะ
นะครับ นะครับ ที่เราวิจัยว่าลูกค้ามักจะถามเราว่ามันจะต้องมี AI แบบไหนบ้าง
เออเออโอเคโอเค
ดังนั้น ไอ้6ตัวนี้คือ framework ที่เราให้กับลูกค้าเรานั่นแหละ
อืม ครับครับ
นะครับ
ครับซึ่ง แปลว่าเราจำเป็นจะต้องมีระบบที่รองรับไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคงไม่ได้ทำง่ายๆผมนึกภาพเลยถ้าว่าวันนี้ ถึงแม้เรามีทีมโปรแกรมเมอร์แล้วให้ทีมโปรแกรมเมอร์มาทำสิ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้พลังงานเยอะพอสมควรเพราะต้องเชื่อมโยงจากหลายที่ไหนจะต้องไป set up AI ไหนต้องทำอะไรต่างๆนานาให้มันเป็นเหมือนกับคลังผมเรียกว่าคลังของเป็นสมบัติขององค์กรได้ไหม
ถูกต้อง
เพราะว่า Data เดี๋ยวนี้มันคือสมบัติประเภทหนึ่งเนาะ
ที่เราคุยกันในตอนที่ Scale AI
ครับ
ที่บอกว่าในอนาคตซึ่งคือปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
IP ขององค์กรเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
Data นี่แหละที่เป็นโมเดลตัวนี้แหละ
อ่า อ่าโอเค
ใช่ไหมนอกจากโค้ดแล้วยังมีตัว Data ที่รวบรวมมาเป็นความรู้ขององค์กร
ใช่ใช่แล้วถ้า Data ถูกเรียบเรียงมาดีแล้วสุดท้ายแล้วปลายทางก็จะเอาไปใช้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่
ไม่งั้นจะยากกว่าเดิมเวลาใช้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าที่เราบอกเนี่ย6 use case เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เราฟังเราอยู่เนี่ย
อืม
แบบได้ประโยชน์อะไรเราก็สามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างเนี่ยเราก็อยากจะฟังเนอะ
ครับ อืม
ก็อยากจะให้แบบว่าช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ใช่ครับช่วยคอมเมนต์มา
ว่าเอาเทคนิค6 AI ของเราเนี่ย6สมองกลอัจฉริยะที่องค์กรในยุคของ AI เนี่ยต้องเอาไปใช้เนี่ยเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ หรือใครคิดว่ามีมากกว่า6ก็อาจจะเติมมาได้ช่วยเราหน่อยว่ามีไอเดียอะไรบ้างไหม
ครับ number 7 อะไรเงี้ ย
number 7 ครับ
เราจะได้แบบว่าเอ้ยอย่างนี้ดีจังเลยเอาไป
เราจะได้มาทำ EP ต่อไป
จะได้ว่าไม่มีต่อไป ครับก็วันนี้สำหรับ EP นี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อยากฟังเรื่องเทคโนโลยีแบบเพชร กดติดตามกันได้เลยครับ